คุนขแมร์ ถ้ารู้ตัวว่าแพ้ก็ยอมซะ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดมีไฟท์คุนขแมร์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะครับเป็นไฟท์ที่ชกกันไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับถ่ายทอดทางช่องห่างเม้งทีวีของกัมพูชาเป็นการพบกันระหว่างนักมวยคุนขแมร์เจ้าถิ่นครับเขาคือทนลิทีเจ้าของฉายาราชามวยพันมือพบกับนักมวยชาวฮอลแลนด์ที่มีชื่อว่าสลับลามาวิลสเตอร์เมนนะฮะโดยมวยคู่นี้ชกกันในพิกัด เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับนักมวยคุนขแมร์อย่างทนลิทีนั้นปัจจุบันนี้มีวัย ยี่สิบหก ปีแล้วฮะเจ้าตัวสูง หนึ่ร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนะครับชนะมาแล้ว หนึ่งร้อย ไฟแพ้ไป ยี่สิบเอ็ด เสมอ สอง และเป็นการน็อกไปถึง สี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันส่วนนักมวยไทยชาวฮอลแลนด์ครับมีวัย ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับชกชนะมาแล้ว สามสิบ ครั้งแพ้ สอง เสมอ หนึ่ง และเป็นการน็อกไปถึง ยี่สิบห้า ครั้งด้วยกันเรียกได้ว่าสถิติการน็อกนี่สูงลิบลิ่วเลยทีเดียวนะฮะหลังจากเปิดตัวกันเสร็จสับเรียบร้อยครับกรรมการก็ปล่อยให้นักมวยทั้งคู่ได้ไหว้ครูกันครับจะเห็นได้ชัดนะฮะว่านักมวยคุนขแมร์นั้นโอ้โหตุ้ยนุ้ยเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับส่วนนักมวยไทยชาวฮอลแลนด์ครับหลังจากไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อยเจ้าตัวก็ไปรออยู่ที่มุมครับทำสมาธิรอนักมวยคู่แข่งนะฮะซึ่งไหว้ครูนานนานครับคุณผู้ชมท่าทางร่ายรำไหว้ครูของนักมวยคุนขแมร์นี่แม่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาหลังจากไหว้ครูกันเสร็จสับเรียบร้อยครับกรรมการเรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายไปที่กลางเวทีเพื่อบอกกติกาครับหลังจากนั้นก็ปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคลแล้วเรียกนักมวยทั้งคู่มาที่กลางเวทีนะครับก่อนที่จะสับมือให้เริ่มชกกันยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับเป็นฝั่งของนักมวยคุนขแมร์นะครับพยายามเดินเข้าหาฮะอยากจะออกอาวุธให้มันโดนนักมวยชาวฮอลแลนด์อย่างสลาฟแบบเต็มๆนะครับมวยคู่นี้ชกกันแบบสามยกยกละสามนาทีนะฮะคุณผู้ชมตลอดทั้งยกที่หนึ่งครับเป็นฝั่งของนักมวยคุนขแมร์ที่เป็นฝ่ายเดินเข้าหาพยายามจะออกอาวุธหนักๆนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่โดนตัวของนักมวยชาวฮอลแลนด์ครับหมัดขวาเขวี้ยงควายนี่ยังใช้การอะไรไม่ได้นะครับนี่คือการชกแบบนวมเล็กเปิดนิ้วฮะคุณผู้ชมชกแบบสามยกด้วยนะฮะไม่รู้ว่าไปเรียนแบบรายการไหนมาหรือเปล่านะฮะในช่วงยกแรกครับนักมวยคุนขแมร์นั้นกระทุ้งหมัดเข้าใส่นักมวยฮอลแลนด์จนเลือดออกเลยทีเดียวแต่ก็ไม่ได้ทำให้ความเร็วของนักมวยฮอลแลนด์นั้นลดลงไปเลยแม้แต่น้อยครับนักมวยคุนขแมร์ก็มีรอยบอบช้ำที่หางตาครับส่วนนักมวยฮอลแลนด์ก็มีรอยแตกที่บริเวณใกล้ๆกับแถวแถวสันจมูกนะฮะหมดยกที่หนึ่งลงไปครับพักให้น้ำไม่ท่ากันเสร็จสับเรียบร้อยครับกลับมาเริ่มต้น ยกที่สองกรรมการสับมือให้เริ่มชกกันครับเป็นฝั่งของนักมวยกุนขแมร์พยายามเดินเข้าหานักมวยชาวฮอลแลนด์ก็พยายามกาดเอาไว้แล้วครับฝั่งของกุนขแมร์ก็พยายามที่จะโจมตีช่วงต้นยกนี่ทนฤทธียังแรงดีอยู่นะฮะพี่เลี้ยงนี่ประโคมวัสลีนมาจนหน้ามันเลยทีเดียวโดยความที่นักมวยกุนขแมร์นั้นช่วงสั้นกว่านะครับเจ้าตัวก็พยายามที่จะเข้าไปให้ถึงตัวของนักมวยชาวฮอลแลนด์ให้ได้ครับฝั่งของสลาฟก็ใช้ความยาวให้ได้เปรียบนะฮะออกอาวุธยาวๆไปครับเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าทางฝั่งของทนฤทธีนั้นเข้าไม่ถึงตัวของสลาฟครับทนฤทธีก็พยายามที่จะออกอาวุธนะฮะสลาฟเองก็สวนกลับมาครับข้อเสียของสลาฟคือไว้ผม dreadlock นะฮะแล้วผมก็ไหลลงมาจนบังหน้าบังตาอยู่เหมือนกันช่วงท้ายยกที่สองครับมีจังหวะที่สลาฟนั้นเตะพลาดนะฮะเฉียดไปโดนกระจับของทางฝั่งของทนลิธีครับกรรมการหยุดเวลาเพื่อให้ทนลิธีได้พักนะฮะสุดท้ายกลับมาชกต่อได้ครับก็เป็นทางฝั่งของสลาฟครับเป็นฝ่ายเดินเข้าไล่บทบี้แล้วก็อัดใส่ทนลิธีครับทนลิธีพยายามจะออกอาวุธกลับมาแต่ว่ามันไม่ถึงตัวของสลาฟครับสุดท้ายหมดยกที่สองลงไปพักให้น้ำไม่ท่ากันเสร็จสับเรียบร้อยครับพี่เลี้ยงนี่กระตุ้นอย่างเต็มที่เลยนะฮะกลับมาเริ่มต้นยกที่สามครับยังคงเป็นฝั่งของทนลิธีนะครับพยายามที่จะเดินเข้าหาสลาฟแต่ทำอะไรได้ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันครับเป็นฝั่งของสลาฟดักออกอาวุธได้มากกว่ามีการแย็บหลอกและตามด้วยเตะครับสุดท้ายทนลิธีลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นกรรมการก็นับช้าช้านับช้าช้านับช้าช้ามีการเอามือไปกระตุ้นนักมวยกุนขแมร์ด้วยนะฮะให้ลุกขึ้นมาตอนนี้หน้าตาของทนลิธีนั้นปูดบวมแล้วฮะคุณผู้ชมพยายามที่จะเดินเข้าหาอีกทีครับแต่ว่าอาวุธนั้นมันไม่ถึงตัวของสลาฟเลยครับเจ้าตัวนั้นบอกเจ็บหัวนะฮะเจ็บหัวเจ็บหัวข้างหลังโอ้ยเจ็บหัวจังเลย กรรมการก็นับแล้วครับเพราะว่าขอหยุดการแข่งขันครับเจ้าตัวก็ทำเป็นแลบลิ้นปิ้นตานะฮะบอกว่าเจ้าตัวนั้นเจ็บมากสุดท้ายจะกลับมาชกอีกทีครับทางฝั่งของนักมวยทั้งคู่ก็พยายามที่จะออกอาวุธมากขึ้นครับทนลิธีนั้นพยายามใช้แต่หมัดแล้วครับลูกถีบก็พอช่วยได้ก้อมแกล้มนะฮะแต่ว่ามันไม่ใช่อาวุธหนักหน่วงอะไรทางฝั่งของสลาฟก็จดจดจ้องจ้องแล้วครับพยายามหามุมที่มันจะเน้นๆเพื่อที่จะออกอาวุธสุดท้ายโดนหมัดไป สองสาม ทีครับเจ้าตัวบอกไม่ไหวฮะเจ็บหัวเหลือเกินนะครับแม่สุดท้ายเจ้าตัวก็ยอมแพ้ลงไปในที่สุดครับเป็นฝั่งของนักมวยชาวฮอลแลนด์เป็นฝ่ายชนะนักมวยกุนขแมร์ไปได้เอาจริงๆถ้าทนลิธีอดทนอีกสักนิดหน่อยนะฮะเวลาจะหมดอยู่แล้วเจ้าตัวก็น่าจะชนะได้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นจะได้ยืนครบยกนะฮะแต่สุดท้ายก็เป็นฝั่งของนักมวยชาวฮอลแลนด์อย่างสลาฟที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับหลังจากการแข่งขันจบลงครับโอ้โหแฟนๆกุนขแมร์นี่ไม่ต้องพูดถึงฮะพากันมาถล่มด่าทนลิธีอย่างหนักเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันดีกว่าครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยวันนี้แอดนำคอมเมนต์มาจากเพจที่มีชื่อว่า ทเวนตี้ไฟว์ Sport นะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าพอเขารู้ตัวว่าเขาจะแพ้เขาก็แกล้งบอกว่าโดนตีที่หลัง <laughs> ไม่ทิ้งท่าทางเก่าๆเลยหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าถ้าไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแบบนี้บ้างบางทีมันอาจจะน่าอายกว่านี้ก็ได้ยังไงก็ลองทำแบบนี้ดูบ้างนะเผื่อว่ามันจะมีใครเห็น <laughs> คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักการเมืองกับทนลีทีลองนึกดูซิว่าใครเจ้าเล่ห์มากกว่ากันพอรู้ว่าแพ้ปุ๊บก็หาทางที่จะเอาชนะฟาวปั๊บเลยหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าอันนี้เขาเรียกว่านักกีฬา ไอ คิว สูงไง <laughs> หลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าไอ้พวกที่ชอบมาเล่นมุกแบบเนี้ยมันมีความสุขเรื่องไงวะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสงสัยคนพวกเนี้ยมันชอบเล่นสนุกจนลืมซ้อมแง่แง่ถ้าสู้ไม่ได้ก็หาทางที่จะยอมแพ้แบบนี้อยู่เรื่อยหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับครับโดยบอกว่าหยิบผู้เล่นฝรั่งมาสู้บ้างก็ดีขนาดครูมวยของเจ้าตัวเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวน่ะมีฝีมืออยู่ในระดับไหนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทอนลี่ทีไม่เคยใช้ศอกเลยไม่รู้ว่าทำไมเตะก็ไม่สูงนี่เหลือที่เรียกว่าตัวเองเป็นผู้นำศิลปะกุนขแมร์กุนขแมร์คือทุกอย่างสิทั้งหมัดเท้าเข่าศอกมันต้องมีให้ครบจะถนัดบ้างไม่ถนัดบ้างมันก็ยังพอเข้าใจแต่เนี่ยเขาแทบจะไม่ใช้ศอกเลยคุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปเขาควรจะสู้ต่อไปหรือหยุดสู้ได้แล้วหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าใช่คุณพูดเหมือนอย่างที่ฉันคิดอยู่เลยครูมวยดูไม่ออกหรือไงวะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันเหมาะสมไหมล่ะที่เขาเรียกตัวเองว่าจักรพรรดิมวยพันมือเห็นหรือยังว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเราตีเข้าจากด้านหน้าแต่เขาอะอ้อมมาตีเราข้างหลังไง อีกคนที่มาตอบกลับนะฮะบอกว่าเขาเป็นนักมวยที่เวลาชนะแล้วฉันงงจริงๆว่าเขาชนะได้ยังไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันว่านักมวยฝั่งน้ำเงินน่ะน่าจะชกรุ่นแปดสิบกิโลมากกว่านะฉันดูว่าเขาตัวใหญ่มากเลยหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าฉันว่ามันน่าจะเป็นรุ่นเก้าสิบกิโลนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามาดูเร็วมาดูเร็วมาดูผัวฉันเป็นลมเร็วลูกๆมาดูพ่อเป็นลมเร็วนี่แหละคือการแสดงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่ยอมเป็นซับให้ครูมวยสู้แบบนี้ยังไงซะก็ไม่มีวันชนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเก่งแต่ตอนต้นยกพอท้ายยกก็สู้เขาไม่ได้แล้วก็กลับมาสู้ใหม่แล้วก็ดูเก่งตอนต้นยกท้ายยกก็สู้เขาไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้ไม่มีทางชนะเขาได้หรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าไม่เข้าใจจริงๆมันไม่มีใครแนะนำเขาเลยใช่ไหมว่าเขาควรจะทำยังไงให้มันชนะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเลิกปล่อยให้คนบ้าแบบนี้ขึ้นมาชกบนเวทีได้แล้วมันเสียชื่อกุนขแมของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสู้ยังกับอึโดนนิดโดนหน่อยก็ทำท่าเจ็บหัวถ้าคิดว่าสู้ไม่ไหวก็ไปอยู่กับพวก ASEAN นุ่นไป คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันเคยจำได้ว่านักมวยคนนี้เคยชกกับนักมวยของเรามาแล้วและเขาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ด้วยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขาเป็นมวยแพ้เข่าแต่ทนลิทีไม่เคยออกเข่าเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันไม่อยากจะเม้นแล้วละวันก่อนนะฉันเคยโพสต์เรื่องทนลิทีไปทีนึงมีบางคนบอกว่าฉันบ้าบ้าบอบอคุณก็ลองสังเกตดูซิว่าทนลิทีน่ะมันเป็นยังไงบ้างวันๆน่ะเขาดื่มแต่เหล้าแล้วก็ไม่สนใจการฝึกซ้อมนักกีฬาที่ห่วงแล้วก็รักแต่สนุกเนี่ยควรจะคิดให้ดีก่อนที่จะเอาเขามาชกไม่ใช่มาโกรธฉันแบบนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ารู้ได้เลยว่าเขาพร้อมที่จะแพ้ตลอดเวลาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่นะที่บอกว่าไม่ได้โม้ไม่ได้โม้พูดอวดตัวอยู่นั่นแหละราชามวยพันมือไม่เคยโม้พูดแบบนี้อยู่ตลอดเวลาคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าผู้เล่นก็ร้องกองแกงแบบนี้คอยดูนะอีกสี่วันเจ็ดวันเดี๋ยวมันกลับมาชกอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านี่มันโชว์บ้าอะไรวะเนี่ยเดินไปเดินมาเต้นไปเต้นมาลีลาเต้นเป็นวงกลมรอบไปรอบมาสุดท้ายก็หมดแรงแล้วก็ยอมแพ้อะไรของมันวะความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วมั้งก็เห็นอยู่ว่ามันไม่มีทั้งความแข็งแกร่งและไม่สามารถทำคะแนนได้แต่ก็ยังเชิดชูมันอยู่นั่นแหละฉันไม่เข้าใจว่าไอ้คนพวกเนี้ยมันรักกุนขแมร์ของเราจริงไหมหัวใจมันมีความละอายอะไรหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสู้ได้อย่างเอี้ยเลยแพ้เขาตลอดล็อกนั่นหลบนี่ทำท่าทางเหมือนกับตัวเองจะชนะได้อย่างนั้นแหละมันน่าอายจริงๆความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าพอสู้ไม่ได้ก็แกล้งแพ้โอ้ตายแล้วคนเขมรของเราทำไมทำอะไรน่าอับอายแบบนี้วันนี้คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทนลิทีไปหาว่านงูเห่ามากินนะเผื่อร่างกายมันจะสู้ขึ้นมาบ้างถ้าชกแบบนี้มันก็ยากที่จะเอาชนะคนอื่นความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าฉันดูย้อนหลังดูซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันไม่เห็นว่านักมวยต่างชาติจะชกโดนหลังหัวของเขาเลยแต่ทำไมเขาบอกว่าเขาเจ็บหลังหัวครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะฮะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับเรื่องราวของทนลิทีครับราชามวยพันมือนะฮะที่พอเจอกับนักมวยไทยชาวฮอลแลนด์นะครับเจ้าตัวก็พ่ายแพ้แบบที่เรียกได้ว่ายอมแพ้ทั้งทั้งที่อีกนิดเดียวก็จะครบยกแล้วก็มีโอกาสที่จะชนะแล้วนะฮะคุณผู้ชมละครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับมวยคู่นี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ